สวัสดีค่ะวันนี้อยู่กับเก๋นะคะ แล้วก็รถคันนี้นะคะ ตอนเดียว 4 wheel นะคะ เกียร์ธรรมดานะคะคันนี้ตกแต่งด้วยชุด wide body นะคะ พร้อมส่งมอบวันนี้มาดูกันค่ะว่า wide body เราตกแต่งในส่วนของอะไรไปบ้างนะคะ ในส่วนของฝากระโปรงนะคะก็จะแต่งตั้งในส่วนของ ฝาครอบกระโปรงไปนะคะ กระจังหน้านะคะ ตรงนี้มีไฟนะคะ แล้วก็ในส่วนของกันชนด้านหน้านะคะ อันนี้ลูกค้าเลือกเองนะคะ ด้านข้างนะคะ เก๋ก็จะเปลี่ยนแม็กนะคะ ขอบ 16 ให้นะคะคันนี้แล้วก็จะมีคิ้วล้อแบบใหญ่เลยนะคะ แล้วก็จะมีในส่วนของบันไดข้างนะคะ อันนี้สติกเกอร์ลูกค้าสามารถเลือกลายได้นะคะ จะใส่ชื่อเบอร์โทรหรือเป็นเจ้าของกิจการได้เลยนะคะ เลือกได้เลย คันนี้เกียร์ธรรมดานะคะ มาในส่วนของอันนี้นะคะ ก็จะติดตั้งรั้วให้นะคะรั้วบรรทุกนะคะของ Outlander นะคะ ติดตั้งสวยๆ ส่วนด้านหลังนะคะ จะสวยมากๆเลย เราติดตั้งแบบเปลี่ยนไปเลยนะคะ ในส่วนของ แผ่นครอบฝากระโปรงท้ายนะคะ แล้วก็ ในส่วนของกันชนท้ายที่ใช้งานได้จริงนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่มีสมุดเกษตรกรนะคะ สามารถรับส่วนลดเพิ่มนะคะ ออกรถนะคะ ดาวต่ำนะคะ อยู่ที่ 19,000 บาท หรือเลือกชุดตกแต่งรอบคันแบบนี้ได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ก็พามาดูรถที่พร้อมส่งมอบแค่นี้ก่อนนะคะ นี่ค่ะ เหนื่อยจังเบื้อง